ซีมซีมได้
ปลาหยังแม่
อันนี้มันปอด
ปอด
ปอดงัวปอดควาย
อ๋อปอดงัวปอดควาย นี่เดี๋ยวบักเพก
เราบ้านใกล้เรือนเคียง
นกมีกระรอกกระแตมี
อืม
มีหยังมีหยังไหนนกหยังมี
ไอ้นกไอ้ นกแต่แต่หรือนกกระตั้ว
เห็ดไข่บ่เห็ดไข่
ไข่
อุ้ยออนซอนปลาแดก มา
ปลาแดกปลานิ่ม บ้านเฮาก็คือถุงไว้
เดี๋ยว
ทั้งอันนั้นทั้งอันนั้นแพงค่ะได้นี่
ปูหยังนี่ ปูแปง เห็ดเฟียง